สวัสดีท่านผู้ชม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 มัด สวัสดีเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ เกม Minecraft นะครับ Minecraft ก็คือไม่ใช่ของแท้นะ แต่ผมลืม ผมไม่รู้ชื่อเกมอ่ะ ผมต้องไปหาก่อน โอเค วันนี้ก็จะมาเล่นนะ ท่านผู้ชมอาจจะแบบว่า อาจจะมองไม่ออกนะว่ามันเป็นอะไร ว่า ตัวหนังสือมันกลับหลังไปหมดเลย ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอ้ เมื่อคราวที่แล้วผมถ่ายนะ มาอยู่ตรงนี้แหละ เฮ้ย เด็กมาอยู่ตรงนี้ด้วย จริงมันคือคนนั่นนะคะ แต่เราจะเห็นเป็นเด็กเนี่ยตัวเราก็คล้ายๆ โอ้ เดี๋ยว คนขายอยู่ในนี้ คนขายอยู่ตรงนี้ เอ้าแล้วคนขายหายไปไหนอ่ะ หิวแล้วสิ หิวแล้วครับ โอ้ยมีให้กินหลายอย่างนะเนี่ย กินน้ำก็มี โอ้ย โอเคเดี๋ยว รู้สึกว่าเราหิวแล้วครับ กินเลยดีกว่า กินเลยดีกว่าครับ กิน กินเข้าไป กินเข้าไป โอ เค น่าจะอิ่มแล้วนะ ไม่ได้ถามเหมือนกันว่าอิ่มหรือยัง ความจริงนี่คือมันต้องซื้อนะ แต่นี้แบบว่านี่มันในเกมไง แล้วก็หยิบกินได้เลย แต่หยิบกินมันก็ไม่หายนะ หยิบกินได้เลย เฮ้ยเดี๋ยว เล่นชิงช้าสวรรค์ดีกว่า ที่จริงผมเปิดชิงช้าสวรรค์ของตัวเองก็ได้นะ ผมเปิดชิงช้าสวรรค์ของตัวเองก็ได้นะ โอ้โห ผมเปิดชิงช้าสวรรค์เป็นของตัวเองก็ได้นะ มันก็มีอยู่ครับ ผมต้องหา ก่อนนะ เดี๋ยวจะเปิดชิงช้าสวรรค์ใน park นี้แหละ เอ้า แค่นี้เอง ผมเปิดชิงช้าสวรรค์ใน park ตอนนี้นี่แหละ แต่เดี๋ยวขอ แต่ผมขอไปหาที่เปิดก่อนนะ ตรงนี้น่าจะไม่ work นะคะ มอไซค์ขับเร็วเวอร์ วิธีจริงเปิดตรงนี้ก็ได้นะเนี่ย แต่ตรงนี้มันเป็นสถานีรถไฟอะ ว่าเปิดตรงนี้นะครับ ที่สุด เดี๋ยวผมต้องเปิด นี่ก่อน ชิงช้าสวรรค์อยู่ไหน ชิงช้าสวรรค์อยู่นี่ ชิงช้าสวรรค์มันสร้างได้5 อันแค่นั้นนะคะ ถ้าตึกสิพูดอย่างนี้ เอ้ยชิงช้า เอา เอ๊ะ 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 มันใช้พื้นที่มากพอสมควรเลยครับ โอ้ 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 วัด วัดไม่มีทางเดินเลย แต่มันเล่นชิงช้าตรงไหนเนี่ยมันหมุนตรงไหนเนี่ย ต้องดูกันนะแล้วมันไม่มีให้หมุนนะ วัด เอ๊ะ ก็ผิดก็ผิดก็ผิด พระเจ้าพระเจ้าแล้วผมขึ้นไม่ได้เนี่ย เปิดชิงช้าสวรรค์แล้วขึ้นไม่ได้ ที่มันน่าเศร้าชัดๆแต่มันก็มีขึ้น อ่ะเดี๋ยวเอ้ารถทำไม โอ้ มือบอลจริงๆเราแบบว่าลบ มอไซค์ไปเลย ลบมอไซค์ไปเลยอ่ะ เขียนมอไซค์มาเอา เฮ้ยมาอยู่ตรงนี้ไงเนี่ยมอไซค์ มันบั๊กอะครับท่านผู้ชม มันบั๊กอะ โอ้โหบั๊กอะครับเรียบร้อยบั๊ก มาอยู่แถวๆนี้ ได้แล้วครับ นี่ ระวังชนคนด้วยนะ คนเหมือนเด็กเลย เหมือนเด็กเลยอะ แล้วผมต้องเข้าช่องแคบมะละกานี่ใช่ไหมเนี่ย โอ้ ยังกับเด็กเลย เนี่ยผมอยากเปิดให้มันแบบว่าดีๆตรงเนี้ย โอ้ โอ้โอ้ เดี๋ยวพาไปนั่งรถไฟอีกรอบครับ มันน่าจะครบเลเวลที่มันจะเป็นรถไฟฟ้าแล้วมั้ง ขอขึ้นไปดูนะ นี่ผมตกแต่งเลยนะ ขอกินก่อน กินก่อน เนี่ย มันก็ว้ามาอีกอะ กินก่อน ขโมยมากินแบบนี้ถ้า ขโมยมากินแบบนี้ไม่ดีนะครับน้องๆอย่าไปทำตามนะครับ แล้วเมื่อไหร่ฮอทดอกมันจะหมด น้องๆอย่าไปทำตามครับอย่าขโมยแบบนี้นะคะ เอา มันยังล็อกเกียร์เลเวล3อยู่เลย โอ้โห เงินเราเยอะ แต่ใกล้ก็ไม่พอ ซีด เฮ้ยลองไปทางนี้บ้างผมไม่เคยไปเลยเย้ ทางนี้บอกว่าเอ้ย ผิดครับ ไปทางนั้นต่างหาก ทางนั้นทางนั้นไปทางนั้น ทางนั้นทางนั้น หมุนก่อน หมุนเดี๋ยวว่ามันหมุนอย่างนี้ได้เลยเหรอ เกือบชนนั้นเลย มันหมุนอย่างนี้ได้เหรอ ที่จริงรถไฟต้องอยู่ตรงรางนะ โอ้โห นี่ก็สร้างรางใหม่ แบบว่า เริ่มไม่เดียวซะแล้ว โอ้ เฮ้ยมันหลายสายมากเลยเนี่ย ถึงแล้ว สถานีมาเปิดสถานีตรงนี้เลยนะเนี่ยใหญ่มาก ถึงแล้วจ้าสถานีใหญ่มาก อุ้ยยังใหญ่สถานีเนี้ย มาแล้ว รถไฟมาแล้วเชิญขึ้นได้เลยมันไม่ขึ้นสักทีแล้ว อุ้ยสถานีนี้คือแบบใหญ่มากนะคะ สถานีนี้ใหญ่มากเอ้ย มีที่ขายตั๋วรถไฟด้วย โอ้ ผมชอบสถานีนี้มากเลยอะ ข้างนี้ก็ไม่มีเลยนะ เฮ้ยมันเคยมาแล้วเนี่ย ผมเคยมานะคะ ตอนที่ยังไม่ได้อ่านแต่ผมเคยมาแล้วสถานีเนี้ย เฮ้ยหรือไม่เคยอะโอ้ผมว่าไม่เคยอะ โอ้โหสถานีนี้ยังใหญ่ อุ้ยใหญ่ใหญ่มหึมามากเลย เนี่ยรถไฟเรา อุ้ยมันก็ถือว่าสูงเหมือนกันนะเนี่ยครับ ที่สถานีก็ดูแบบว่าเจริญแล้ว ขอไปขับรถไฟกลับมาแล้วกัน มันมีสายหนึ่งตอนนั้นด้วยเหรอ สายนั้นไปไหนอ่ะ ใหญ่มหิดลมากๆมหิดลใช่ มหึมา แล้วรถไฟหายไปไหน อย่าบอกนะมีคนขับไปแล้ว ไฟเรา คนขับอ๋ออยู่นี่ ไม่แบบว่าอันนี้ไม่มีทางกั้นเลย หมุนกัน เดี๋ยวไปทางนั้นก่อนละกันนะคะ ทางนั้นก่อนว่าตรงนี้มีคนไง โอ้ดูข้างล่าง โห เฮ้ยสวยมากเลยอ่ะ อย่าบอกนะว่าตรงนั้นมันมีอีกอ่ะ เฮ้ยมันมีอีกใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม อ่ะใช่แล้วใช่แล้ว ถึงแล้ววู้ฮู้ เฮ้ยรู้สึกว่ามันบอกว่า ไฟมันช้ามากเลยอ่ะ อยากเอารถไฟความเร็วสูงมาจังเลย ต้องเอ้า มันยังไม่หมดอ่ะ สถานีที่ไหนอ่ะ ที่เดิมเปล่า ไม่ใช่นะที่เดิมอยู่ในนี่อ่ะ เดี๋ยวขอสปอนรถมาก่อน นี่มันเมืองอ๋อ เฮ้ย รถมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย รถมาอยู่ตรงนี้ได้ไง โอ้ มันมาตรง เอ้า รถมีสองคัน ผมว่าตอนแรกตอนคลิปแรกแน่เลยที่ผมเอารถมาจอดไว้ตรงสถานีนี้ แล้วก็เอารถคันนี้มาจอดโอ้โห คลิปตอนเที่ยงแน่เลย คลิปตอนบ่ายๆเที่ยงแน่เลย คลิปตอนเย็นแน่เลยครับ นี่มันค่ำแล้วเนี่ยมันมืดแล้ว ตอนนี้มืดแล้ว คลิปตอนเย็นคลิปที่แล้วว่า EP 1อะ ที่ผมโหลดมาสองที่มันโหลดมาสองอันนะ โอ้โหที่จริงมีรถยนต์ด้วยนะ จริงมีรถยนต์ด้วยนะคะ รถยนต์ มันมีหลายคันมากเลยอ่ะ เฮ้ยมีร้านค้าด้วย เปิดร้านสักร้านแถวนี้ดีกว่า ผมจะเปิดโอ้ ไม่ นะ มันไม่ยอมหัน ที่มีรถยนต์นะครับ รถยนต์ที่มันมีรถใหญ่ด้วยนะ นี่รถฟอร์ด ไม่ใช่รถฟอร์ดสิ ล้อมันบั๊กเข้ามาข้างในเลย ไม่รู้เกม config มันเลือก low มันเลือกกลางๆหรือ low หรือ high ก็ไม่รู้อ่ะ เนี่ยล้อมัน บั๊กเข้ามาข้างในเลย เห็นเลยบุญไหมท่านผู้ชม ตรงฝั่งขวา มันจะมีพอเดินหน้านะมันจะมีแบบว่า ท่านผู้ชมลองสังเกตดูนะคะ มันจะมี สีขาวๆสีดำมาหมุนอยู่นั่นแหละครับล้อ เฮ้ยมันบั๊กออกมาได้ไงเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่บั๊กออกมาสิเป็นบั๊กเข้ามาได้ไง เฮ้ยชิงช้าสวรรค์ผมมันอุ้ย ชิงช้าสวรรค์ผมมันทำไมมัน เฮ้ย เอารถไปเลย รถผมว่ามัน รถแดกสนามมาดีกว่า มอไซค์แดก มอไซค์แดกเนาะไม่ใช่รถแดก นี่คันนี้แหละ สวยงาม โว้ วิแรงมากเลยอะ แต่ผมว่าคันสีเหลืองอะมันแรงกว่าเฮ้ย ลุงไม่ยืนเลยตรงนี้เนี่ย เพราะว่าสถานีรถไฟที่เมืองนี้มันเยอะมาก เพราะว่ามันไม่เหมือนที่ผมเคยเล่นมา กินกันดีกว่า ไปกินกันดีกว่าครับกินฮอทดอกดีกว่า คือแบบว่าที่จริงมันไม่ได้หิวนะ ผมอยากกิน กินเกมนะ ไม่ใช่อยากกินในเกมนะ อยากกินจริง ผมอาจจะไม่มีเสียงแบบว่า เสียงแบบว่าตลกตลกเนาะ ว่าผม โหลด ว่าผมยังหาแบบว่าแอปตัดต่อวิดีโอตัดต่อภาพไม่เจอเลย แต่ผมก็ มันก็มี เรียนหนึ่งนี่แหละที่ผมเคยใช้อยู่แต่ผมไม่ชอบอ่ะ ผมไม่ชอบมากเลย ไม่ชอบมากเลย มันไม่ยอมหมุนให้อ่ะ มันอัดในคลิปไม่ได้ด้วยไม่เหมือนนี้ ไม่กินแล้ว อิ่มแต่หิวของจริง แล้วผมหิวเลยตอนนี้เนี่ยกำลังอัดอยู่เนี่ย จะไป สงสัยต้องไปกิน ขนมอีกแล้ว ขนมผมก็มีเยอะนะ ค่อยมาไว้รีวิวทีหลังแล้วกัน ผมเคยรีวิวไปแล้วที่ช่องหนึ่ง ผมมารีวิวที่เดี๋ยวผมค่อยเดี๋ยวผมหิวแล้วแล้วน้ำมูกมาออกเลยตอนนี้เนี่ย โอ้ย พี่น้ำมูกสีมันแบบว่า ผมต้องไปแบบว่าผมต้องไปหิวมากแล้วอุ้ยคลิปยาวแล้วโอ้ไว้ประมาณนี้นะครับ บายอุ้ยมันยาวเกินไปแล้วเนี่ยอัดอะไรยาวขนาดนี้ น่าจะแบบว่ามันยาวมาก โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรา ไปรับชมคลิปต่อไปกันเลยดีกว่าคลิปต่อไปเดี๋ยว ท่านผู้ชมจะรับชมหรือไม่รับชมก็ ผมก็ไม่ดูนะแต่เดี๋ยวผมต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายโอ้โห ยาวมาก